ท่วมมิดเลยค่ะเนี่ย ต้นสวยออกมาสวย มิดนี่เลยเจ็ดถึงแปดวัน
อืม ไม่น่าเชื่อนะว่าจะรอด
ใช่ ไม่น่าเชื่อจะรอด
<laughs> พอเห็นเห็นสภาพน้ำแล้วมันไม่น่ารอด
เป็นทะเลสาบเลย นี่นี่ก็เหมือนกันค่ะพี่นี่
<laughs> อ๋อนี่ก็แตกใหม่หมด
อันนี้คือแบบ หลังจากน้ำท่วมก็ฉีดพ่นไปสองครั้ง อาร์ดี สองห้าห้าหนึ่งนะ
อืมอืม
อันนี้ยังมีร่องรอยของน้ำท่วมอยู่เลย อันนี้คือเขาแตกใหม่
อืม
ก็ไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
อืม
ฉีดพ่น อาร์ ดี อย่างเดียว
แสดงว่าอาร์ดีมีผลมาก
ใช่ค่ะ
ต่อการอยู่รอด
ใช่ใช่แล้วอันนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ของพืช อ่า
อันนี้คือใบร่วงหมดเลย
อ่า
แต่เขาโผล่ขึ้นมาเอง
อ่า
เนี่ย
แตกยอดใหม่หมด
นี่ยังมีเนี่ยยังมีการร่วงของเขาอยู่
อืม
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาคือให้เขาเซตตัวเอง ก็เราใช้มาตั้งแต่แรกด้วย
อ่าใช่
ก็มีผล
จะทำให้ทนทาน
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ย
อ่า อืม
เนี่ย หลังน้ำท่วมฉีดไปแค่สองครั้ง
อืม
นี่ ตรงนี้ แข็งแรง
อืม
อันนี้ อันนี้ อันนี้จะโทรมหน่อย
แต่ก็เริ่ม
แต่เขาก็ขึ้นมาเนี่ย
เริ่มแตกละเริ่มแตก
ใช่เริ่มแตกแล้วใช่
ฮะ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยให้เขาเซตตัวเองก่อน
ฮะ
ก็ฉีด
คิด
พ่นตามอัตราส่วน
อ่า
ตามวันที่ที่เราเคยฉีด นี่ค่ะ คือไม่ตาย กำลังขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวใบพวกนี้ร่วงหมดก็เหลือแต่ใบที่แตกใหม่แล้วนะ
ใช่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวใบใบ
ใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวรอใบร่วง ให้เขาผลัดใบเขาเอง เราก็ไม่เด็ดเขาทิ้งนะคะ คือให้เขาผลัดใบเอง ให้เขาเซ็ตเซ็ตตัวเอง
ดูกระท่อมมันนี้เขาใบใหญ่เลย
นี่นี่นี่สวยมาก
อืม
ไม่น่าเชื่อ
อ่า
เนี่ยค่ะดูค่ะ เห็นไหมคะ
อืม
ยอดก็ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวใบพวกนี้ร่วงมันก็เหลือแต่พวกนี้แล้วเนี่ยนะ
ใช่ พอใบใบใบเก่าหมดไปก็ใบใหม่
ใช่ เนี่ยนี่คือยังมีร่องรอยน้ำท่วมอยู่เลยไหมคะ
อืม
สีน้ำท่วมมันจะแตกต่างกัน
ใช่
จะแตกต่าง อันนี้ ยอดกำลังพุ่งมากสวยมาก
นี่แต่ยอดพุ่ง
หลังน้ำท่วมฉีดพ่น อาร์ ดี แค่สองครั้งเองนะคะ
อืม
นี่ก็ท่อม อันนี้ก็
นี่ก็แตกยอดใหม่สวย
แตกยอดใหม่หลังจากน้ำท่วมเหมือน
ฮะ
นี่นี่นี่ร่องรอยน้ำท่วมเนี่ยใช่ป่ะ
กันค่ะเนี่ย ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ก็มิดเลย
อืม
อ่าอันนี้
แต่อันนี้เขา เกิดทอดยอด
อันนี้มันเพิ่ง เพิ่งหลังจากน้ำท่วมรอดแล้วพุ่งเลยว่ะ
ใช่ค่ะพอรอดแล้วพุ่งเลย
พุ่ง อืม
ก็คือฉีด อาร์ดี
ใบ
ไปสองครั้ง
เออใบสวย
ใช่ค่ะ ใบสวยขึ้น
ใหญ่
ใช่ค่ะ อันนี้ของเราจะเป็นก้านแดง
อืม
รอดทั้งหมดเลยว่ามันกระท่อม
กระท่อมรอดทั้งหมดนะคะไม่ไม่มีตาย
อืม อืม
แต่จะมีแมลงมารบกวนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี ใช้แต่
อืม
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งกับ
เอ๊ะปกตินี่มันมันท่วม
ค่ะ
อาทิตย์นึงโอกาสรอด
โอกาสรอดยาก
พืชอื่นๆเนาะ
ยาก
ก็อย่างถ้าอย่างมะละกอนี่คือตายเลยนะคะ
ใช่ อ่ามะละกอนี่รากเน่าเลย
เออมะละกอไม่กลัวตาย
รากเน่าตาย
อ่า
มันท่วมขนาดเนี้ย
อ่า
มิดเลยค่ะพี่
มัน
อืม
มิดนี่เลย เป็นทะเลสาบเลย
พอมันแห้งปุ๊บเราก็นี่เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอมันแห้งปุ๊บ
โอ้ใช้อดีฉีดเลย
ใช่
ฉีดลำต้น
ก็คราวแล้วที่ที่มาที่มาบินด็อกเตอร์เอาโดรนมาบินให้
ฉีดดิน อ่า
ฟื้นฟูน้ำท่วมอะค่ะประมาณเอ่อวันที่หกตุลา
อืม อืม
ที่มาฉีด แล้วก็พอมาอีกสิบห้าวันบินก็ใช้คนฉีด พ่นเอง
อืม
อัตราการผสมก็ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่าครับ
นี่
อันนี้ <laughs> อันนี้
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
อันนี้คือมาเอ่อ
ฮะ
เราเราไม่ได้ใช้สารเคมี
อ่ามันมันก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติฮะ
มันก็จะ ใช่ค่ะ แต่ว่า
เออแต่
ด็อกเตอร์บอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวของเขาเอง
แต่ ใช่
ไม่ต้องไปอะไรกับเขาเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวเขาแข็งแรงเขาก็จะ
อ่า
เขาก็จะเซ็ตตัวของเขาได้
ใช่
มันก็แตกแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ มันก็เริ่มแตกออกมาเรื่อยๆ
อืม
เนี่ยค่ะ
รากมันเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ของเราที่ใส่ก็จะมี ปุ๋ยคอกสมบูรณ์ผสม
อ๋อ ยิ่ง
ผสม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ยิ่งโตเร็วเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> สมบูรณ์มาก
ใช้ใช้ใช้แค่สองตัวนี้แหละค่ะ
ฮะ
แล้วก็ดินสมบูรณ์เนี่ยเราก็ผลิตเอง
อืม